สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายกับผม ตอนนี้ผมอยู่ หลังบ้านครับ เป็นท่งนา โอ้ยมาโต้ลมหนาวพี่น้อง เอ้ย โอ้หนาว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  มาเบิ่งบักขามไอ้นี่นะ งาเทิงเต็มมายะอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนแม่เฒ่ามันมาเก็บอยู่ครับ แม่เฒ่าเรามาเก็บบักขาม มาเฮ็ดเป็นมาแกะ เอาใน โอ้บรรยากาศดีเช้านี้เอ้ยเช้านี้เพราะว่าช่วงสิเพลนั่นล่ะ แหม่ บรรยากาศดีหาได้รูปแล้วโอ้ย ว่า เนี่ยอยู่ หลังบ้านป่ายางแม่เฒ่าโอ้ลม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  ไปกลับก่อนบ้านนี้ บรรยากาศดีขนาดเลย อืม บรรยากาศดีขนาดเลยครับ ลมเย็นๆช่วง สิเพลขนาดว่าสิเพลสิเที่ยงยังหนาวอยู่โอ้สุดยอดเลยครับ